ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุโขปุญญัสสะอุจจโย ติ ณ บัดนี้อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาพระสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธาเพิ่มพูนปัญญาบารมีแด่ท่านอุบาสกอุบาสิกาพร้อมด้วยญาติธรรม ผู้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมสมาทานศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สวัสดีค่ะ
พระองค์ตรัสไว้
กระปี๋ ชาแนลค่ะ
ก่อนที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมญาติโยมทั้งหลายนั่งตาม
มื้อนี้มา ฟังธรรม
สบาย
บวช
เพื่อที่จะ
บวชชีพราหมณ์อยู่วัดอุทัยทิพย์ค่ะ
ไม่ได้เป็นทุกข์ทางกายนะ การที่เราจะรับธรรมะเข้าไปสู่
บ้านซ่องนะคะ
จิตสู่ใจของเราเราต้องมีกายที่มันสบายจิตสบายจิตสบายใจ
ขอ ฟัง อ่า
เพื่อพร้อมที่จะรับธรรมะ
หลวงพี่
เข้าในจิตในใจของเราท่านทั้งหลาย
เพิ่น เทศน์ธรรมได้เลยค่ะ
องค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสไว้ในอุโบสถขันธ์คัมภีร์พระวินัยว่า เมื่อมีการนิยมเช่นนี้ มีพระภิกษุอุบาสกและอุบาสิกามาประชุมกันในที่นี้เพื่อทำการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรม เปรียบได้ว่าคล้ายกับว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ย ได้มาเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกัน ซึ่ง ได้น้อมเอาพุทธานุสติเป็นอารมณ์นะท่านกล่าวไว้อย่างนี้ ได้น้อมเอาพุทธพุทธานุสติเป็นอารมณ์ บุญกุศลของเราก็เพิ่มพูนบริบูรณ์ไพบูลย์ยิ่งขึ้น อีกประการหนึ่งคือเราท่านทั้งหลายได้มาทำจิตทำใจให้บริสุทธิ์ปราศจากโลภโกรธหลง ซึ่ง วันนี้ เราท่านทั้งหลายได้มาประชุมกันในที่นี้เพื่อสร้างคุณงามความดีสร้างสิ่งที่เป็นมงคลให้แก่ชีวิตของตนเอง ที่ท่านกล่าวไว้ว่าทานังเทติสีลังลักขติภาวนังภาเวตวา กล่าวได้ว่าเราได้มาให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา ประการบุญทั้งสามประการนี้ท่านเรียกว่าบุญกิริยาวัต ทั้งสามประการนี้ท่านแสดงเอาไว้ตามหลักว่า อานิสงส์ของการให้ทานก็คือการบันดาลโภคสมบัติให้ ญาติโยมทั้งหลาย ทานในที่นี้ท่านเปรียบเอาไว้ว่า เปรียบเหมือนเสบียงทาน ที่เราท่านทั้งหลายต้องสั่งสมให้เพียงพอ วันนี้การที่เราท่านทั้งหลายได้มาสร้างความเพียร เราได้มาประพฤติความเพียรเพื่อให้สำเร็จ มรรคผลนิพพาน เปรียบเสมือนการที่เราเดินทางไกล เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงมีความประสงค์ ที่จะสั่งสมเสบียงให้เพียงพอ ท่านเปรียบการให้ทานของเราเอาไว้เช่นนี้ ประการที่สอง นั้นก็คืออานิสงส์ของการรักษาศีลญาติโยมทั้งหลาย อานิสงส์ของการรักษาศีลเนี่ยท่านกล่าวว่า ศีลเนี่ยทำให้บุคคลเป็นผู้มีร่างกายที่สมบูรณ์ ไม่ที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เป็นคนพิกลพิการนะท่านกล่าวว่าอย่างนี้ทำให้ร่างกายของบุคคลเนี่ย มีพละกำลังแข็งแรง ที่จะเดินไปสู่หนทางแห่งพระนิพพานในอนาคตการ ประการที่สามนั้นก็คืออานิสงส์ของการ
ฟังธรรมนำกันเด้
อานิสงส์ของการภาวนา
อค่ะ
อานิสงส์ของการภาวนาท่านกล่าวไว้ว่า ภาวนาเนี่ยทำให้บุคคลมีปัญญามีความรู้เฉลียวฉลาด เปรียบบุคคลที่ มีดวงตาที่ดีท่านกล่าวว่าอย่างนี้นะ มีดวงตาที่ดีคือสามารถที่จะมองเห็นทางพระนิพพาน ที่เราท่านทั้งหลายจะเดินไปสู่หนทางแห่งพระนิพพานนั้นในอนาคตการ วันนี้ถือว่าเราท่านทั้งหลายได้มาทำสิ่งทั้งสามนี้ตั้งจิตตั้งใจตั้งจิตมาจากไกลตั้งใจมาจากบ้านเพื่อที่จะมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมเอากุศลธรรมกอบโกยเอาสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาสู่ชีวิตของตนเองคือการที่เราได้มาให้ทานในวันนี้ ทานในที่นี้ท่านกล่าวว่าวันนี้ถ้าเราได้มาให้วัตถุทาน วัตถุทานคืออะไรวัตถุทานก็คือทานที่บริสุทธิ์ ที่เราท่านทั้งหลายหามาด้วยความบริสุทธิ์หามาด้วย กำลังของตนเองไม่ได้ไปโกหกไม่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อยไม่ได้ไปโกหกบุคคลอื่นบุคคลใดมานั้นท่านเรียกว่าทาน ประการที่สองทานนั้นจะสำเร็จได้ จะมีผลมากจะมีผลน้อยก็อยู่ที่เจตนาทั้งสามของเรา เจตนาคืออะไร ท่านกล่าวว่าเจตนาก็คือความจงใจ ที่ก่อนที่เราจะถวายทาน ในเมื่อก่อนที่เราจะถวายทานเราต้อง ทำเจตนานั้นด้วยความจงใจ ไม่ให้มีความโลภ ไม่ให้มีความโกรธ ไม่ให้มีความหลง ทั้งหมดนี้ ท่านกล่าวว่า ไม่ให้มีความโลภ ไม่ให้มีความโกรธ ไม่ให้มีความหลง ครั้นเราถวายทานไปแล้วก็ ให้ทำจิตใจของตนให้เบิกบาน ท่านกล่าวว่าเมื่อทานของเราประกอบไปแล้วด้วยการทั้งสามนี้
ฟังธรรมนำกันเด้ อค่ะ
ก็คือเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด
วัด อุทัยทิศค่ะ
ทานนั้นย่อมมีผลมาก
บ้านซ่องเด้อมาฟังนำกัน
นี้ท่านจัดเข้าใน ทานนามัย ทานนามัยก็คือบุญสำเร็จแล้วด้วยการให้ทานอย่างไร บุญสำเร็จแล้วด้วยการให้ทานเนี่ยก็คือการที่เราแบ่งสรรปันส่วน ให้ด้วยความเมตตาสงเคราะห์นะญาติโยมให้